เคยสงสัยไหมคะ ว่าเราที่กำลังทุกข์อยู่นี่ มันคือใครกันแน่ เสียงที่ร้องไห้ในใจเรา เสียงที่เรียกร้องว่า ฉันเสียใจ ฉันไม่ไหวแล้ว มันเป็นเราจริงๆ หรือเป็นเพียงเงาแห่งความคิดที่หลอกให้เราเชื่อว่ามีตัวตนอยู่ตรงนั้น หลายคนอาจใช้ทั้งชีวิตเพื่อไขว่คว้าความสุข แต่กลับไม่เคยสังเกตเลยว่า ผู้ที่กำลังไขว่คว้านั้น ไม่เคยมีอยู่จริงอย่างที่จิตเข้าใจ และนั่นเองค่ะ คือรากแห่งความทุกข์ทั้งมวลบนโลกนี้ ความเชื่อในตัวตนที่มั่นคง ทั้งที่จริงแล้วมันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกลมหายใจ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังธรรมะสติสมาธิที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ลึกที่สุด แต่ก็ใกล้ตัวที่สุดในเวลาเดียวกันคำว่าอนัตตา ที่หลายคนได้ยินจนคุ้นหู แต่กลับเข้าใจได้ยากเหลือเกิน เพราะมันไม่ใช่แค่คำสอนทางปรัชญา แต่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตัวเราเดี๋ยวนี้เลยค่ะ อนัตตาแปลตรงๆ คือ ไม่ใช่ตัวตน ฟังเผินๆมันดูเรียบง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเข้าใจจริงๆ แค่เพียงชั่วขณะเดียว ใจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะเราไปได้อะไรเพิ่ม แต่เพราะเราเห็นชัดว่าที่ทุกข์มาตลอด มันไม่มีเราที่ทุกข์อยู่เลย ลองนึกถึงเวลาที่เรากำลังโกรธใครสักคนสิคะ ตอนนั้นเรารู้สึกเหมือนเราคือเจ้าของความโกรธ แต่พอลองเฝ้าดูดีๆ ความโกรธมันเกิดขึ้นเอง แล้วก็ดับไปเอง เราไม่ได้บังคับให้มันเกิด และก็หยุดมันไม่ได้ด้วย มันมาแวบหนึ่ง อยู่พักหนึ่ง แล้วหายไป แต่ใจเราดันหลงไปคิดว่า ฉันกำลังโกรธ ทั้งที่จริงไม่มีฉันตรงนั้นเลย มีแต่ความโกรธที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย พอเห็นแบบนี้เราจะเริ่มเข้าใจค่ะ ว่าทุกสิ่งในโลกนี้มันเป็นเพียงกระแสของเหตุและผล ทุกข์ที่เกิดขึ้นก็เช่นกัน มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเรา แต่มันเกิดเพราะมีเหตุให้มันเกิด พอเหตุหมดมันก็ดับ ใจที่เห็นตามจริงแบบนี้จะเริ่มวางได้ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องกด ไม่ต้องสู้ เพราะแท้จริงแล้ว การเข้าใจอนัตตาไม่ใช่การพยายามจะหายทุกข์ แต่มันคือการมองเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่า ทุกข์นั้นไม่เคยมีเจ้าของอยู่เลย คุณผู้ฟังคะ ถ้าเราเห็นความจริงข้อนี้ได้แม้เพียงแวบเดียว ใจจะเบาขึ้นทันที เพราะเราจะไม่ต้องแบกสิ่งที่ไม่ใช่ของเราไว้อีกต่อไป คุณผู้ฟังคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความทุกข์ที่เราเจอ แต่มันคือการเชื่อว่าความทุกข์นั้นเป็นของเรา ทุกข์จริงๆ มันเกิดขึ้นแค่ชั่วขณะเดียวเท่านั้นค่ะ แต่เพราะใจเราเผลอไปสร้างตัวตนขึ้นมาเป็นเจ้าของความทุกข์ เลยเหมือนเราเอาเงามือไปกำหมัดกับอากาศ แล้วก็ร้องว่ามันเจ็บ แท้จริงมันไม่มีอะไรให้จับเลยนะคะ จิตของคนเรามันฉลาดมากค่ะ แต่ความฉลาดนั้นกลับกลายเป็นกับดักที่ลึกที่สุด เพราะมันสร้างภาพลวงของความเป็นเราได้อย่างแนบเนียน ตั้งแต่ลืมตาตื่น เราก็เริ่มพูดกับตัวเองว่า นี่ฉันนะ นี่ร่างกายของฉัน นี่ความคิดของฉัน แต่ลองพิจารณาดีๆสิคะ ร่างกายนี้เราเป็นเจ้าของจริงๆหรือเปล่า เราแค่ยืมมันมาอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง หัวใจเต้นเอง ปอดหายใจเอง เลือดไหลเวียนเองโดยไม่ต้องสั่ง ถ้ามันจะหยุดเราก็ห้ามมันไม่ได้ แม้แต่ความคิดเราก็ไม่ได้คิดเองเสมอไปนะคะ เคยไหม เวลานั่งเงียบๆ แล้วอยู่ๆความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาเอง เหมือนเมฆลอยเข้ามาในท้องฟ้าโดยไม่ขออนุญาต มันมาเองแล้วก็ไปเอง แต่เรากลับหลงไปว่านี่คือฉันคิด ทั้งที่จริงไม่มีฉันตรงนั้นเลยค่ะ มีแต่ความคิดที่กำลังเกิดขึ้น พอเห็นแบบนี้ใจจะเริ่มเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่ใช่ตัวตน หมายถึงทุกอย่างในชีวิต ทั้งกาย ทั้งใจ ทั้งอารมณ์ มันล้วนเป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดที่คงที่เลย แต่เพราะเราไปยึดว่ามันคือเรา เลยกลายเป็นว่า พอรูปเปลี่ยนใจก็ทุกข์ พอเวทนาเปลี่ยนใจก็หวั่นไหว แต่ถ้าเรามองเห็นความจริงตรงนี้ได้ จะไม่มีใครให้ต้องทุกข์แทนอีกต่อไป เพราะเราที่คิดว่าทุกข์มันไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่ต้น ลองฝึกง่ายๆค่ะ เวลาที่คุณผู้ฟังรู้สึกโกรธ ให้ลองเฝ้าดูเฉยๆ ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องกด แค่รู้ว่านี่คือความโกรธที่เกิดขึ้น ไม่ต้องเติมคำว่าของฉันเข้าไป พอรู้แบบนี้สักพัก ความโกรธมันจะอ่อนแรงลงเอง ไม่ใช่เพราะเราพยายามดับมัน แต่มันดับไป เพราะเราไม่ไปเติมเชื้อให้มันอยู่ต่อ อนัตตาคือการมองเห็นความจริงแบบนี้ในทุกขณะ เห็นทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไป โดยไม่ต้องมีใครอยู่เบื้องหลัง ใจจะเริ่มเป็นอิสระขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่เพราะเราบังคับให้สงบ แต่เพราะเราเข้าใจว่าไม่มีใครที่จะต้องสงบเลย พอจิตเริ่มมองเห็นตามจริง ความเหนื่อยในการพยายามควบคุมทุกอย่างจะลดลง เราจะยิ้มกับสิ่งที่เคยทำให้ร้องไห้ได้ เพราะรู้แล้วว่ามันก็เป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่งที่ผ่านมาเท่านั้น คุณผู้ฟังคะ เมื่อเข้าใจอนัตตาเพียงนิดเดียว ใจจะเริ่มคลายจากการต้องเป็นอะไรเสมอ ไม่ต้องดีตลอดเวลา ไม่ต้องถูกตลอดเวลา ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เพราะไม่มีใครให้สมบูรณ์อยู่แล้ว มีแต่ธรรมชาติของจิตที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป คุณผู้ฟังคะ ลองมองดูชีวิตของเราสิ ทุกอย่างมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเลยนะคะ ไม่มีสิ่งไหนคงเดิมแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อวานที่เราหัวเราะ วันนี้อาจกลายเป็นน้ำตา เมื่อเช้าที่อากาศดี พอบ่ายมาก็มีฝนตกลงมา แม้แต่ความรู้สึกในใจก็เปลี่ยนไปได้โดยไม่ต้องมีเหตุผล เราอาจจะเคยรู้สึกมั่นใจมากในบางเรื่อง แต่พอวันหนึ่งผ่านไป ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่แหละค่ะ คืออนัตตาในชีวิตจริง สิ่งที่เรายึดว่าคือเราหรือของเรา มันไม่เคยยืนหยัดอยู่ได้แม้ชั่วขณะเดียว ลองดูร่างกายนี้ก็ได้ค่ะ จากเด็กเล็กก็กลายเป็นวัยรุ่น จากวัยรุ่นก็กลายเป็นผู้ใหญ่ แล้วสุดท้ายร่างนี้ก็ต้องแก่ เจ็บ แล้วก็ดับไป ไม่มีใครหยุดมันได้เลย ต่อให้มีเงินมากเท่าไหร่ มีอำนาจมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครต่อรองกับกฎแห่งไตรลักษณ์ได้ แต่ที่เราทุกข์ก็เพราะเราพยายามจะทำให้สิ่งที่เปลี่ยนมันหยุดนิ่ง เราอยากให้คนที่เรารักอยู่กับเราไปตลอด อยากให้สิ่งดีๆที่มีอยู่ไม่หายไปไหน อยากให้ความสุขอยู่กับเรานานที่สุด แต่สุดท้ายก็ต้องเห็นด้วยตาว่าทุกอย่างจากไปอยู่ดี เหมือนพยายามตักน้ำในฝ่ามือ ยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งไหลหายไปเร็วเท่านั้น ถ้าเข้าใจอนัตตาเราจะเริ่มปล่อยมือได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่ใช่เพราะไม่รัก ไม่ผูกพัน แต่เพราะเห็นความจริงว่าทุกสิ่งมันเป็นของชั่วคราว ไม่มีอะไรให้เราครอบครองได้จริงๆเลย แม้แต่ความสุขก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว มาแล้วก็ไปเหมือนสายลมพัดผ่าน อนัตตาไม่ได้สอนให้เราหนีจากชีวิต แต่มันสอนให้เราอยู่กับชีวิตอย่างรู้เท่าทัน เห็นความเกิดดับในทุกขณะ เห็นว่าแม้ทุกข์จะมา แต่มันก็จะไป แม้สุขจะมา แต่มันก็จะไป ไม่มีอะไรควรค่าแก่การยึดถือจนต้องเสียใจเมื่อมันเปลี่ยน คุณผู้ฟังคะ บางคนเข้าใจผิดว่าอนัตตาคือความว่างเปล่าที่น่ากลัว แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยค่ะ อนัตตาคืออิสรภาพที่แท้จริง เพราะเมื่อไม่มีตัวเราที่ต้องแบกอะไรไว้ ใจก็จะเบา โล่ง และนิ่งอย่างนุ่มนวล เหมือนท้องฟ้าที่ปล่อยให้เมฆลอยผ่านไป ไม่ต้องเกลียดเมฆ ไม่ต้องเรียกฝน ไม่ต้องผลักลม แค่รู้ว่า ท้องฟ้าไม่เคยเป็นเมฆ และเมฆก็ไม่เคยเป็นท้องฟ้า เมื่อใจเข้าใจอนัตตาในชีวิตประจำวันแบบนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกข์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน มันก็แค่เหตุปัจจัยที่ผ่านมาให้เห็นแล้วก็ผ่านไป เราไม่ต้องหาทางหนี ไม่ต้องซ่อนตัว แต่สามารถมองมันด้วยสติและปล่อยมันด้วยปัญญา ถ้าทำได้เพียงเท่านี้นะคะ ความสงบจะค่อยๆเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายามเลย เพราะใจไม่ต้องดิ้นเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการอีกต่อไป มันจะนิ่งเองเหมือนผิวน้ำที่หยุดคลื่น คุณผู้ฟังคะ เมื่อใจเริ่มเห็นตามความจริงว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่ใช่ของเรา แม้แต่ตัวเราที่เคยคิดว่าเป็นเรา ก็เป็นเพียงกระแสหนึ่งของเหตุปัจจัยที่กำลังดำเนินอยู่ ตรงนั้นล่ะค่ะ จิตจะเริ่มคลายพันธนาการออกทีละเส้น เหมือนคนที่ตื่นจากฝัน แล้วรู้ว่าทุกอย่างที่เคยกลัว เคยยึด เคยร้องไห้ให้ มันไม่ใช่ของจริงเลย การเข้าใจอนัตตาไม่ใช่แค่เข้าใจด้วยความคิดนะคะ เพราะถ้ารู้ด้วยความคิดมันก็ยังเป็นเพียงความจำ แต่เมื่อวันหนึ่งเราเห็นจริงด้วยใจ เห็นว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้น มันเกิดแล้วก็ดับไป เห็นว่าความสุขก็เกิดแล้วก็ดับไป เห็นว่าทุกอย่างในจิตมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดโดยไม่มีเจ้าของ ใจจะหลุดออกจากการต้องเป็นอะไรทันที ตอนนั้นเองค่ะ จะรู้เลยว่า ไม่มีอะไรต้องควบคุมอีกต่อไป เพราะสิ่งที่พยายามจะควบคุม มันไม่เคยอยู่ในอำนาจของเราตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ หรือความรู้สึก มันมาเอง ดับเอง เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน แต่ใจที่เห็นตามจริงจะอยู่นิ่งได้ท่ามกลางทุกกระแส ไม่ใช่นิ่งเพราะกลัว ไม่ใช่นิ่งเพราะเฉยชา แต่นิ่งเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมัน อนัตตาไม่ทำให้เรากลายเป็นคนเย็นชา ตรงกันข้ามเลยค่ะ มันทำให้เรารักได้อย่างบริสุทธิ์กว่าเดิม เพราะไม่มีตัวเราเข้าไปแทรกในความรักนั้น ไม่มีความอยากครอบครอง ไม่มีความกลัวจะสูญเสีย เหลือแต่เมตตาที่อ่อนโยนและเป็นอิสระ รักโดยไม่ต้องยึด ถือโดยไม่ต้องกำ ใจที่เข้าใจอนัตตาจะอ่อนโยนมากขึ้น เพราะรู้ว่าทุกคนล้วนเป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยเช่นเดียวกัน ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกอย่างแท้จริง มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุและดับไปตามเหตุ เราเลยให้อภัยได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะเราดีกว่าคนอื่น แต่เพราะเราเห็นว่าไม่มีใครให้ต้องโกรธ ไม่มีใครให้ต้องเอาชนะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตจะเบาอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อใจเห็นอนัตตา ไม่ต้องแบกความเสียใจจากอดีต ไม่ต้องกลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะรู้ว่าทุกอย่างนั้นเป็นเพียงกระแสหนึ่งที่เกิดแล้วก็ดับ ใจจะอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบ เหมือนใบไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ ไม่ดิ้น ไม่ต้าน แต่เคลื่อนไปตามทางของลมอย่างอิสระ ถ้าเข้าใจอนัตตาเพียงนิดเดียว ก็จะเริ่มวางสิ่งที่ไม่จำเป็นได้มากมาย ไม่ใช่เพราะเราต้องพยายามปล่อย แต่เพราะเราเห็นว่าไม่มีอะไรให้ต้องปล่อยเลย เพราะมันไม่เคยเป็นของเราตั้งแต่แรก สุดท้ายแล้วนะคะ อนัตตาไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องรอไปเรียนในป่า ไม่ต้องรอให้มีครูมาสอน เพียงแค่เราหยุดสักครู่ แล้วมองดูชีวิตอย่างตรงไปตรงมา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ให้รู้เฉยๆ เห็นมันมา เห็นมันไป เห็นว่ามันไม่ใช่เรา เท่านี้เองค่ะ เราก็เริ่มก้าวออกจากทุกข์แล้วครึ่งหนึ่ง เพราะคนที่เข้าใจอนัตตาแม้เพียงนิดเดียว ย่อมรู้ว่าความทุกข์ทั้งหลายมันไม่เคยมีเจ้าของเลยจริงๆ ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าเนื้อหานี้แตะใจ หรืออยากให้คนรอบตัวได้เข้าใจธรรมะข้อนี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อแสงเล็กๆ แห่งปัญญาให้กับโลกใบนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอให้ใจของคุณผู้ฟังเบาและเป็นอิสระจากสิ่งที่แบกอยู่ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ